สิบ อันดับแม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลก อันดับที่ สิบ แม่น้ำอามูร์ เป็นแม่น้ำในเขตทวีปเอเชีย ไหลผ่านประเทศมองโกเลีย จีน รัสเซีย และไหลลงที่มหาสมุทรแปซิฟิก มีระยะทางตลอดสาย สี่พันสามร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตร อันดับที่ เก้า Congo River แม่น้ำคองโก เป็นแม่น้ำในเขตทวีปแอฟริกา ต้นกำเนิดอยู่ที่หุบเขาริฟต์ทางตอนกลางของทวีป ไหลผ่านประเทศแอฟริกากลาง คองโก แองโกลา แซมเบีย แทนซาเนีย บุรุนดี รวันดา และไหลลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติก ความยาวทั้งสิ้น สี่พันเจ็ดร้อย กิโลเมตร อันดับที่ แปด แม่น้ำโขง เป็นแม่น้ำในทวีปเอเชีย ภูมิภาคเอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต้นกำเนิดอยู่ที่เทือกเขาในประเทศจีน ไหลผ่านจีน พม่า ลาว ไทย กัมพูชา เวียดนาม และไหลลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิก ระยะทาง สี่พันแปดร้อยแปดสิบ กิโลเมตร อันดับที่ เจ็ด แม่น้ำ Ob-Irtysh เป็นแม่น้ำในภูมิภาคยูเรเซีย คาบเกี่ยวระหว่างทวีปเอเชียและทวีปยุโรป ต้นกำเนิดอยู่ทางตอนเหนือของคาซัคสถาน ไหลผ่านคาซัคสถาน จีน รัสเซีย และไหลลงสู่มหาสมุทรอาร์กติก ทางตอนเหนือของรัสเซีย มีความยาว ห้าพันสี่ร้อยสิบ กิโลเมตร อันดับ หก แม่น้ำฮวงเหอ หรืออีกชื่อหนึ่งว่าแม่น้ำเหลือง เป็นแม่น้ำที่ยาวเป็นอันดับสองของประเทศจีน ต้นกำเนิดอยู่ทางเทือกเขาทางด้านตะวันตกของประเทศ ก่อนไหลผ่านทางตอนกลางของประเทศจีน และไหลลงสู่ทะเลจีนตะวันออก ระยะทางทั้งสิ้น ห้าพันสี่ร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตร อันดับที่ ห้า แม่น้ำ Yenisey-Angara อยู่ในเขตประเทศรัสเซีย มีต้นกำเนิดจากเทือกเขาทางตอนใต้ของประเทศ ก่อนจะไหลผ่านที่ราบไซบีเรีย และลงสู่มหาสมุทรอาร์กติกทางตอนเหนือ มีระยะทาง ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร อันดับ สี่ แม่น้ำ Mississippi-Missouri เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือ อยู่ในเขตประเทศสหรัฐอเมริกา ต้นกำเนิดอยู่ทางตอนเหนือของประเทศ ก่อนจะไหลผ่านทางตอนกลางของประเทศ ทำให้เกิดที่ราบลุ่มแม่น้ำอันกว้างใหญ่ และไหลลงสู่ทะเลแคริบเบียน ที่มลรัฐลุยเซียนา ความยาวทั้งสิ้น หกพันยี่สิบ กิโลเมตร อันดับที่ สาม แม่น้ำแยงซีเกียง เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศจีนและทวีปเอเชีย มีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศ ก่อนจะไหลผ่านตอนกลางของประเทศสู่ทะเลจีนตะวันออก ระยะทางยาว หกพันสามร้อยแปดสิบ กิโลเมตร อันดับที่ สอง แม่น้ำอเมซอน เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในทวีปอเมริกาใต้ ต้นกำเนิดอยู่ที่เทือกเขาแอนดีส ทางตะวันตกของทวีปอเมริกาใต้ ไหลผ่านประเทศเปรู โคลัมเบีย และบราซิล ก่อนจะไหลลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติก ทางภาคตะวันออกของประเทศบราซิล ระยะทางทั้งสิ้น หกพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร อันดับที่ หนึ่ง แม่น้ำไนล์ เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลก และยาวที่สุดในทวีปแอฟริกา ต้นกำเนิดอยู่ที่เทือกเขาทางตะวันออกของทวีปแอฟริกา เกิดจากแม่น้ำสองสาย คือแม่น้ำไวไนล์ และแม่น้ำบลูไนล์ ไหลมาบรรจบกันที่นครคาทูม เมืองหลวงของซูดาน ก่อนจะไหลขึ้นเหนือผ่านทะเลทรายอันร้อนระอุ และไหลลงสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ทางตอนเหนือของอียิปต์ มีความยาวที่โลกตะลึงถึง หกพันหกร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร